ไม่ได้นางสาวตามแต่ว่าตัวน้องลาก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็อยากสิจมอยู่กองตีนโอ้ยใจให้ใจให้
สวัสดีครับทุกคน ผมช่างเอ็มภูเก็ตนะครับ วันนี้มีเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการตัดหอยมาแนะนำเพื่อนๆกัน ดูไปพร้อมๆกันนะครับ หอยที่ผมเลือกมาตัดวันนี้เป็นหอยเจดี หรือหลายคนอาจจะเรียกว่าหอยนมสาว เป็นหอยที่หาได้ตามท้องทะเลทั่วไปนะครับ วิธีตัดก็ไม่ยากครับ เรามีเครื่อง เจีย นะครับ ไฟฟ้า1ตัว มาเปลี่ยนเป็นใบตัด ใบตัดขนาดตามคลิปหรือเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ใช้ได้นะครับ ผมจะตัดจากก้นหอยนะครับ จากนั้นมาตัดด้านข้างตามคลิป หาอะไรแข็งๆเคาะออกนะครับ แล้วก็มาเริ่มตัด ด้านล่างใหม่ ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ มือที่จับไม่ต้องเกร็ง จับสบายๆ ตัดออกไปทีละชิ้นนะครับ ด้านข้างเราเคาะออก หอยจะมีรอยต่อของเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็เคาะออกได้ วนมาอีกครั้งนะครับ หอยเจดี1ตัวจะมีประมาณ 3-4 ชั้น ตัดให้เกือบถึงชั้นบนสุดนะครับ ทุกชิ้นงานที่ตัดออกไป เราเก็บไว้ เพราะทุกชิ้นคือใช้ได้ทั้งหมด นะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เก็บไว้หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไป คลิปต่อไปจะมาแนะนำวิธีการเจียหอยเพื่อใช้กับงานกรงนกครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน แนะนำวิธีตัดหอยก่อน ท่านที่สนใจฝากดูคลิป ติดตามคลิปของผมนะครับ วันนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน